คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองนะฮะสาขาท่าพระจันทร์กำลังจะพาไปดูหมุดคณะราษฎรจำลอง
อาจารย์เอกชัยนี่น่ารัก
ลำไยไหไม่น้อยนะคะ เอามาจาก
มี ลุงด้วยนะครับไม่มีอะไรครับแถมครับมีลุงกินน้ำด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ ก็ท่ามกลางบรรยากาศนะครับฝนโปรยปรายนะครับก็ถ้าท่านที่รับชมไลฟ์ตอนนี้นะครับก็เป็น
ผมบรรยายให้
ที่
นะฮะเรา ผ่านคณะอันนี้คณะเศรษฐกิจนะครับเราก็จะมาที่คณะนิติศาสตร์นะครับ
อืม
แถวนี้เป็น เขาเรียกว่าตึกแรกๆของนิติศาสตร์เลยนะครับ
ครับ
คนสมัยเก่าเนี่ยนักศึกษาคณะนิติศาสตร์รุ่นเก่าเนี่ยจะเรียนที่นี่ปี2ปี3ปี4นะฮะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้นักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย4 ปีไปเรียนที่รังสิตหมดเลย
อืม
ก็จะไม่ได้กลิ่นอายของความ ประวัติศาสตร์นะฮะ
ครับ
ต้นหูกวางต่างๆตามที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับตามที่ทางจะได้โชว์เนี่ยก็เป็น เหตุการณ์ 14 ตุลานะฮะ สนามฟุตบอล ก็เป็นสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเรียนที่นี่จะเข้าใจซึมซับ นะความ ประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ ที่คณะนิติศาสตร์เขาจะจำลองเหตุการณ์ไว้6เหตุการณ์ มีเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ535ก็มีนะครับ แล้วก็จะมี เสาหกเหลี่ยมซึ่งล้อมหมุดคณะราษฎรไว้นะครับ การสนทนาวันนี้ก็ น่าจะครอบคลุมทั้งหมดนะฮะมีทายาทคณะราษฎรเนี่ยคุณศิโรตม์ก็มานะครับผมเจ้าที่ก็ ดูแลอย่างดีนะฮะไม่มีการปะทะกันต่างๆนะครับทุกคนก็อยู่ในความสงบนะฮะ เพราะมีหวั่นไหวเล็กน้อยนะเมื่อกี้อาจารย์สศิวรักษ์ท่านล้มนะฮะ ท่านก็แซวๆว่าคสช.ผลัก <laughs> อ้าวถึงแล้วครับนี่สังเกตนะฮะมีเจ้าที่มายืนคอยแล้ว
อ๋อ
ตรงนี้แหละครับ ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับพี่โรมบรรยายเลยเดี๋ยวผม รอตรงนี้ก่อน รอ
ไม่ได้อาร์ตเลย
ก็จะเป็นแลนด์มาร์ค
อันนี้ชมนะ
เดี๋ยวรอให้มาครบก่อนเนาะ เวลาจะอะไรก็จะได้ไปด้วยกันทั้งหมดเลยเนาะ ใครยังไม่มีดอก
นี่มานี่มานี่
ใครยังไม่มีดอกไม้บ้างคะ ใครยังไม่มีดอกไม้ ใครยังไม่มีดอกไม้บ้างคะ
เรารอตำรวจให้มาให้หมดนะครับ ตำรวจนี่ท่านน่ารักมากนะครับ ผมก็เรียนที่นี่นะครับ โรมนี่รุ่นน้องมากเลยผมเรียนปี34แล้วก็เรียนไป1 ปีก็เกิดเหตุการณ์พฤษภา ตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้สนใจนะครับเพราะว่า โรมนี่ไม่รู้เจอกี่ครั้งผมเจอปี35ปี49นะครับแล้วก็ปี57ครับแต่ว่าเนี่ยเราต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านก็คือท่าน
มีใครเอาดอกไม้บ้างครับ
ศาสตราจารย์ดรวรเกียรติมาลีรัตน์นะที่ท่านได้ปลุกเรียกว่าปลุกคณะราษฎรปลุกกฎหมายที่เพื่อประชาชนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อาจารย์ท่านอาจจะพูดอะไรมากไม่ค่อยได้เพราะว่าท่านก็มีคดี อยู่ที่ศาลทหารนะครับ ครบไหมฮะน่าจะ
ยัง รอคุณยายทุกคนเนี่ยกำลังเดินมา
อาจารย์ธนาวีมาด้วยนะอาจารย์ธนาวี
อาจารย์คะ
อาจารย์มายืนยันได้นะครับ
เลยค่ะ
แต่นะ
เอาดอกไม้อ่ะนี่อ่ะ
ใครยังไม่มีดอกไม้บ้างคะ
ได้แล้ว
ใครยังไม่มีบ้าง
ถ้านั่นก็อาจารย์ไปก่อนนะ มาแล้วลุงแมวมาแล้วลุงแมว
เดี๋ยวจะ
ว่าพรุ่งนี้ไม่มีใครไปหาที่บ้านหรือไม่คืนนี้ไม่มีใครไปนอนที่บ้าน ไม่รอแล้วใช่ไหม เนาะ น่าจะโอเคแล้วล่ะ นะคะก็ พอดีว่าเราไม่สามารถไปในพื้นที่ที่เราเคยทำในทุกๆปีได้นะคะแล้วก็เหตุผลคงไม่ต้องบอกกันทุกคนก็ทราบกันดี เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย การเสวนาวันนี้เป็นการเสวนาของ ทีมที่เป็นนักกิจกรรมที่ต้องการให้มีการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในอดีตปัจจุบัน 85 ปีเนี่ยมันเป็นจุด เมื่อ 85 ปีที่แล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นที่พวกเราคิดว่าจะได้เบิกบานจากระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าณวินาทีนี้คำว่าประชาธิปไตยเราก็ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่แค่หยุดอยู่กับที่ แต่ว่ามันไปไหนก็ไม่รู้ว่าลงคลองลงใต้ตมไปเลยนะคะเราก็ยังมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมโดยปกติเราก็จะไปรำลึกนะคะถึงคุณูปการของคณะราษฎรซึ่งหลายๆคนเนี่ยตื่นตี 4 ตี 5เพื่อไปย่ำรุ่งด้วยกันแต่ว่าณวันนี้เนี่ยเราทำแบบนั้นไม่ได้แล้วเงื่อนไขอะไรต่างๆเราก็พูดไม่ได้ทำอะไรก็
ทางคุณโบนะครับ
ขอเรียนเชิญคุณโบค่ะเราก็ทำอะไรได้ไม่มากไปกว่านี้นะคะก็ลุ้นกันอยู่เหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสได้มายืนตรงนี้ไหมเรามีโอกาสจะได้จัดกิจกรรมรำลึกอีกไหมนะคะซึ่ง
เชิญเลยครับเชิญ
หลายคนก็โดนคุกคามก็ไม่ต่างอะไรจากการซึ่งเมื่อ2 วันก่อนโดนตามระหว่างทางที่เดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่บ้านที่ชัยนาท ซึ่งที่นั่นไม่มีใครอยู่แล้วมันเป็นที่รกร้างแล้วเขาก็ไปกันตลอดไม่รู้ไปทำไมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอิสระและเสรีภาพของเราที่ยังมีอยู่เนี่ยเราก็จะรักษาของเราไว้เรายังคงยืนยันที่จะเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราได้พูดบ้างไม่ใช่อะไรก็หยิบยื่นม.44 ไม่ใช่อะไรก็คุกคามไม่ใช่อะไรก็ตามประกบซึ่งอันนี้มันไม่แฟร์เพราะคุณมีเครื่องมือทุกอย่างอยู่ในมือเลยนะเรามีแค่2 ตีนเนี่ย เดินไปไหนมาไหนกับใจที่จะทำอ่ะระบอบประชาธิปไตยของเรากับของคุณเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อคุณบอกว่าคุณกำลังปรับให้มีระบอบประชาธิปไตยเราก็กำลังทำให้มีระบอบประชาธิปไตยในฐานะประชาชนเหมือนกันนะคะก็ วันนี้ กิจกรรมที่เสวนานะคะมันทำให้พวกเราเนี่ยได้มารวมกันก็เลย รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมีหมุดจำลองของ2475อยู่ ในกิจกรรมเนี่ยที่จะทำก็คือว่าเราจะยืนสงบนิ่ง 85 วินาทีนะคะเพื่อรำลึกถึง 85 ปี ย้อนหลังไปที่ก่อกำเนิดอภิวัตสยามแล้วก็ หลังจากนั้นเราจะวางดอกไม้วางพวงมาลัยนะคะก็ในช่วงก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมในการรำลึกเนี่ยตาลก็อยากจะให้ อาจารย์นะคะได้พูดคุยกับพวกเราให้ลุงแมวได้พูดคุยกับพวกเราให้คุณโบได้พูดคุยกับพวกเราในการที่จะพูดถึงนะคะท้ายที่สุดเราก็ต้องมายืนรำลึกถึงเท่าไหร่เราถึงได้ประชาธิปไตยขอ
ครับ ผู้สั้นๆขอบคุณทุกท่านที่มานะครับขอบคุณทุกท่านที่มาขอบคุณคุณโบนะครับคุณโบเป็นผู้หญิงที่ยืนหยัดมาโดยตลอดนะครับ หลายเรื่องก็กระทบจิตใจคุณโบแต่คุณโบไม่แสดงออกมากนะก็ขอให้กำลังใจนะครับ สิ่งที่ผมพูดไปในห้องนี้ก็พูดจริงๆนะเคารพแล้วก็ยกย่องผู้หญิงคนนี้มาก ทุกท่านที่มาอยู่ที่นี่เราก็เป็นราษฎรด้วยกัน ท่านนะฮะก็ขอไม่ว่าจะผ่านไปกี่วินาทีกี่ปีกี่เดือน ขอให้จำตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็เราก็ทำพิธีกันขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่าน ที่มาร่วมในงานนี้ มันตรงกับวันที่คณะราษฎรทั้งหลายแหล่ท่านเสียสละชีวิต เพื่อให้ประเทศไทยของเรานี้ได้มีระบอบประชาธิปไตย โดยคณะราษฎรไม่ได้เคยคิดว่าเป็นผู้ยึดอำนาจหรืออะไร แต่เป็นผู้นำระบอบประชาธิปไตยมาในฐานะที่คณะราษฎรคือคณะผู้ก่อการ ที่นำ ระบอบประชาธิปไตยหรือต้นไม้ประชาธิปไตยมามอบให้กับปวงชนชาวไทยเป็นเจ้าของ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทุกๆท่านที่เป็นเจ้าของต้นไม้ประชาธิปไตยที่จะรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเพื่อให้ต้นไม้นี้มันเติบโตแตกกิ่งก้านสาขาไป อย่างสมบูรณ์ นะแต่ใช่ ชีวิตทุกชีวิตเกิดมามันต้องต่อสู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระบอบประชาธิปไตยที่ใครบอก85 ปีไม่เห็นมันไปถึงไหน ที่จริงมันไป แต่ว่าในระหว่างทางมันมีอุปสรรคขวางหนามเยอะแยะ ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของต้นไม้ทั้งหลายแหละ ที่จะร่วมกันทำให้ไอ้พวกตัวเชื้อโรคเชื้ออะไรเชื้อราเชื้ออะไรที่มันมาทำร้ายไอ้ต้นไม้นี้ ให้มัน พินาศไป แล้วก็ต้นไม้นี้จะได้ ไม่มีเชื้อโรคอะไรแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาไปตามครรลองของธรรมชาติ
ขอบคุณครับ
จริงๆหลายคนในที่นี้ก็เจอหน้ากัน มาเรียกว่าปีนี้ก็เกินปีที่3แล้ว หลายคนก็ร่วมสู้กันมานะฮะเราก็อยู่ที่นี่ เรียกว่าอยู่เกือบทุกที่ของธรรมศาสตร์นะฮะเราใช้พื้นที่ธรรมศาสตร์มาหลายครั้ง แล้ววันนี้ผมก็ดีใจที่ลุงแมวที่ผมกับลุงแมวเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะฮะผมก็ดีใจ เพราะว่ามันทำให้ผม ระลึกถึงคณะราษฎรที่เขาเนี่ย ได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับประเทศนี้มากๆผมคิดว่าคณะราษฎรรู้ดีว่าวันหนึ่งหมุดที่ตั้งอยู่ตรงนั้น มันจะถูกถอนออก จอมพลป.เคยพูดว่าการปฏิวัติยังไม่จบสิ้น และผมเชื่อว่าคณะราษฎรก็รู้ดีว่าการตั้งหมุดณตรงนั้น มันมีโอกาสมากเพียงไรที่จะถูกถอนออก และผมก็เชื่อ ว่าการที่คณะราษฎรเขารู้ ว่าการปฏิวัติมันไม่จบ และเขาก็รู้ว่าถ้ามีใครสักคนที่ถอนหมุดออกมา มันหมายถึงการเริ่มต้นการปฏิวัติครั้งใหม่อีกครั้ง เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนได้จดจำการถอนหมุดครั้งนี้ไม่ใช่ในฐานะที่ว่าหมุดมันหายไป แต่มันหมายถึงว่าการปฏิวัติมันถูกส่งต่ออีกครั้งในวันนี้ เพื่อให้การปฏิวัติที่คณะราษฎรได้เคยทำเอาไว้เมื่อ 85 ปีก่อนมันสำเร็จเสียที ครับผมครับ
สั้นๆนะคะสิ่งที่ลุงแมวพูดเมื่อสักครู่นี้ทำให้โบนึกถึงสิ่งที่คุณกบไมโครเคยพูดไว้ในรายการดูแลคาเฟ่ตอนหนึ่งว่า เมล็ดพันธุ์ประชาธิปไตยเมื่อตกลงที่พื้นแล้วมีแต่จะหยั่งรากไม่มีทางที่จะเก็บกลับคืนขึ้นมาได้ การอภิวัฒน์สยาม 2475 ผ่านไปแล้ว แต่การอภิวัฒน์สยาม 2560 จะไปต่อถ้าเราไม่หยุดเดินค่ะก็ไปด้วยกันค่ะ
24 มิถุนาวาระนี้ กลับทวีความหมายหลายขนาด ประวัติศาสตร์อำนวยช่วยแสดง ใน 85 ปีแสงที่ส่องมา คณะราษฎรท่านสู้เสี่ยงชีวิต หลวงประดิษฐ์มนูธรรมออกนำหน้า นำทหารพลเรือนชวนเพื่อนมา สถาปนาประชาธิปไตยในแผ่นดิน เรียกว่าการอภิวัตก็ชัดแล้วกำหนดแนวปกครองทั่วท้องถิ่นประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินเลิกหลังรินกินร่ำแต่น้ำตา อภิวัตคือเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ นำคนไทยสู่ประเทศที่ดีกว่า กรรมสิทธิ์ทั้งของประชา 24 มิถุนามายืนยัน 24 มิถุนา มายืนยันราษฎรทั้งหลาย พึงรู้เสียเถิดว่าประเทศนี้อำนาจนี้เป็นของราษฎรทั้งหลาย
เดี๋ยวเรายืน นะคะ 85 วินาทีนะคะ
ไอ้จับเวลาผมจับไม่ได้ครับ
พอจับได้
ครับ
เริ่มค่ะ
ครับ
คุณย่านะครับ จีนหายไปแต่หมุดจำลองปักอยู่กลางหัวใจ
มันมีไม่เยอะมัน
<laughs>
รอบๆก็ได้
ตั้งรอบๆฐานได้นะคะ วางข้างบนเดี๋ยว
โอเค
เข้ามาเข้าไป
ขึ้นได้ แต่ว่าก็จะ
ไม่ทันไม่ทัน
ต้องเอาลงให้หมด
ไม่
พี่มันก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือนอ๋อแต่ของจริงมันนูน
ของ
ของจริงมันนูน เออทำไมเขาไม่ทำให้เหมือนของจริง
เสร็จแล้วไปประกาศเอกภาพกับอาจารย์เอกชัยครับ
แล้วหลวงเราไม่ประกาศนะ มันคืออะไรเขาประกาศ อ๋อนู่นไง
คือพูดง่ายๆว่าไทยถ้าไทยเถอะ
ครับอาจารย์เอกชัย นี่การเอกภาพ
เออเอกชัยเป็นไงบ้างคะ
นะ
เขาเก็บไว้ให้แบบ
พี่
เข้าใจว่าเขาคงเก็บไว้ให้
นะ จะซื้อหมดไม่ใช่เหรอ
เขาจะเอาไปขาย
พี่ยืนถ่ายรูปก็ได้ เอากล้อง พี่ยืนถ่ายรูปก็ได้ครับยืนถ่ายรูป โทรศัพท์พี่อ่ะ แล้วนึง
ที่อยากไม่ยอม สำนักตา ไม่อยากเมื่อกี้ดูหลามเหมือนหน้าตาตาไหมเนี่ย เขาก็เห็นชัด
วันนี้งบหมดแล้ว
ยังขาย ขยันหา150ค่ะ ยังขายอยู่มาแอบขายตำรวจมาจับก็
ดูบทนะ
ใส่สร้อย
ตอนนั้นอะไรทอง
นี่ไงดอก อ๋อ เนี่ยไปใส่ในนี้ก็ได้ แกก็ได้ แค่นั้นเนี่ย
ได้เลย ไม่ได้ ไม่เป็น ว่ามันถือว่ามันเป็นบทเป็นขนาด
ลาออก
มันจบไหมมันจบแล้วนี่
ไม่ใหญ่
มันขอจบแล้วนี่พูดถึงมันจะขอจบแล้วจบหรือเปล่าไม่รู้
โอ้เปลี่ยนเขาจบ
ก็เดี๋ยวจะได้บรรจุการรถไฟ
ก็ขอบคุณประชาไทยนะครับขอบคุณคุณธีรวิทย์นะคุณบาสนะที่ถ่ายทอดให้ตลอด ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะใครทำได้มากได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะเรา
ตอนนี้เรียน
ช่วยกันนะ
ไม่รู้เลยนะเนี่ยจะจบเนี่ยตั้งแต่เนี่ย
เดี๋ยวต้องกลับไปเลี้ยงลูกแล้ว
ยากก็เลยถามว่า เกี่ยวกับอะไรศาสตร์ จบมาแล้วทำงานเลยวะ พบปะสังคมได้หมดประชาสัมพันธ์ได้ไหม สาวถ่ายแล้วส่ง
สาวถ่ายเยอะๆ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมมันทำไมแบบนี้ที่ต้องต่อ
ไม่โดนเขาไอ้เนี่ยสับเปลี่ยนร่างเขาที่ว่า
เมื่อกี้ต้องจุดมีไฟแช็กมาจุดใหม่
เนี่ย
ไหนจุดใหม่
ลมมันแรง
น้ำมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
หมดแล้ว
ถ่ายให้หน่อยดิจะวางละยังไม่ได้วางเลยเนี่ย เย็นดับหมดแล้วดับไม่เป็นไร
สามใหญ่เลยครับ